สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราดูผลสรุปของวันที่ 8 กันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะคะ กับลาวพัฒนา วันที่ 8แอดให้ไปนะคะ ให้เด่นที่ 3 5 8 นะคะ วิ่งรูดที่ 3 ผลที่ออกใน 6 ตัวก็คือ 1 2 6 3 4 7 นะคะ แอดให้รูดที่ 3 ไปเนาะล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะพี่ๆจ๋าแอดก็ ต้องลงสรุปหมดนะคะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ส่วนบนเราเหมือนกันนะ เดี๋ยวแอดให้ดูแนวทางเลขธูปของรอบที่แล้ว แนวทางของรอบที่แล้วเลขธูปแตก 4 ตัวนะคะพี่ๆจ๋าแตก 4 ตัวมาทั้งนอยทั้งลาวเลยนะคะ ถ้าใครสนใจแนวทางเลขธูปเดี๋ยวแอดเอา ID Line ให้นะคะ ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะเผื่อวันไหนไม่ว่างไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะ ดูผลนะคะล่างของ 6 ตัวนะคะก็คือ 1 2 1 2 แอดหลุดไปล่างของ 4 ตัวก็คือ 6 3 เด่นที่ 3 มาให้วิ่งรูดที่ 3 มานะคะ มาในตัวกลับเนาะออก 6 3 ให้ไปที่ 3 6 นะคะ ส่วนบน 3 4 7 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเนาะมาเฉพาะล่างของ 4 ตัวนะคะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะล่างบางท่านก็เอา 2ตัวหน้าของ 6 ตัวนะคะ เป็นล่างเนาะทางพี่ๆสปป.ลาว ทางนี้มาทุกรอบเลยนะคะตามกันต่อของวันที่ 11 เลยแล้วกันนะคะ กับลาวพัฒนาในสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋าหลายคนหลายท่านขอมาแล้ว แต่ว่าแอดเพิ่งว่างนะเพิ่งว่างลงให้นะคะ ก็ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทยอยลงให้นะคะพี่ๆจ๋า มาดูตัวเด่นกันเลยนะคะ เด่นในรอบวันที่ 11 นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 1 2 แล้วก็ 8 เนาะแอดให้วิ่งรูดที่ 8 นะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 8 ระหว่าง 2 กับ 8 นะคะ เด่นสุด เดี๋ยวเรามารูดที่ 8 กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 ทีนี้เดี๋ยวแอดเน้นไปที่ 6 คู่นะพี่ๆจ๋าสำหรับในรูดที่ 8 นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะ แอดเน้นไปที่ 81 82 83 84 86 แล้วก็ 87 นะคะเน้นไปที่ 6 คู่นะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เนาะ นำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ